สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแชร์นะครับเรื่องแอปในการค้นหาที่ดินนะครับ ค้นหารูปแปลงที่ดินนะครับ ก็คือแอป Land Map นะครับ แอปตัวนี้นะครับเรา จะได้ใช้ก็คือ เวลาเรามาค้นหาที่ดินใช่ไหมเรามาเจอป้ายที่เขา ประกาศขาย ใช่ไหมหรือว่า แปลงพื้นที่ข้างเคียง ที่เราต้องการรู้ว่าตรงเนี้ยมี ขนาดเท่าเท่าไหร่พื้นที่เท่าไหร่ นะครับโดยที่เรายังไม่ได้เห็นโฉนดนะครับแต่เราสามารถ ค้นหานะครับรูปแปลงที่ดินนะครับได้จากแอปนี้ได้เลยนะครับ Land Map นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปขอโฉนดจากเจ้าของที่ดินครับหรือว่าบางที เราได้โฉนดที่ดินมานะครับเราก็สามารถดูรูปแปลงที่ดินโดยที่เรายังไม่ได้ไปดู สถานที่จริงก็ได้นะครับเวลามีนายหน้าเอาโฉนดมาให้เราเนี่ยครับเราสามารถดูในแอปนี้แล้วก็ ถ้าเข้าในคอมก็สามารถดูใน Google Street View ได้นะครับในเบื้องต้นนะครับแต่เป็นอาจจะเป็นภาพถ่ายที่ยังไม่อัปเดตนะครับแต่ก็พอให้เรา ได้รู้นะครับแล้วก็ดูสถานที่คร่าวๆนะครับ ได้นะครับแต่ยังไงเราก็ต้องไปดูสถานที่จริงอยู่ดีนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ให้ดู ให้ดูฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่า นะครับอันนี้เป็นเป็นที่ดินที่ดินเปล่า ครับ อันนี้เป็น ล็อกที่ผมกำลังจะขึ้นโครงการใหม่อีกโครงการหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นแบ่งเป็นแปดแปลงครับแต่ถ้าเราเกิดเรามาเจอแบบนี้นะครับเราไม่รู้ว่า ตัวเนี้ยที่ดินเขาแบ่งล็อกเป็นยังไงนะครับเราไม่รู้ว่าที่ดินเขาแบ่งแบ่งล็อกที่ดินยังไงเราสามารถ เข้าไปดูในแอปตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีเลยนะครับวิธีใช้นะครับ อ่ามาดูมาดูกันเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้อ่าพื้นที่หนึ่งไร่นะครับแบ่งเป็นแปดแปลงเดี๋ยวดูนะครับว่าแอปเขาจะออกมาแบบไหนนะนะ อ่าฟืบ อ่าแป๊บ อ่า นี่ครับเราเข้ามา ดาวน์โหลดนะครับโปรแกรม Land Map นะครับ Land Map ดาวน์โหลดจาก App Store เข้ามาเลยครับอันนี้ของผมดาวน์โหลดมาเรียบร้อยนะครับผมจะสาธิตวิธีการใช้เลยนะครับ จากอยู่ที่ที่ผมอยู่ยืนอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับเราเปิด แอปเข้าไปนะครับ นี่ครับแอป Land Map ค้นหารูปแปลงที่ดินนะครับ พอเข้ามาปุ๊บนะครับ ตรงนี้เขาจะบอกตำแหน่งจุดสีน้ำเงินนะครับ ก็คือตำแหน่งที่ผมกำลังยืนอยู่ นะครับ จะมีสามขีด สามขีดนะครับบน ซ้ายมือนะครับสามขีดนะครับเรากดสามขีดนี้เข้าไปนะครับ ใกล้กับตัวหนังสือ Land Map มาซ้ายมือ คลิกเข้าไป นะครับคลิกเข้าไปปุ๊บนะครับก็จะมี ค้นหาแบบค้นหารูปแปลง นะครับค้นหารูปแปลงตรงนี้นะครับ ตอนนี้จะใช้สำหรับ ใช้สำหรับ เวลาเราได้โฉนดมาใช่ไหมครับเรา คลิก จังหวัดอำเภอแล้วก็เลขโฉนดเข้าไปนะครับตรงนี้เขาก็จะ ค้นหาและบอกรูปแปลงของเราครับว่าโฉนดเนี่ยอยู่ในตำแหน่งอยู่ที่ไหนตั้งอยู่ที่ไหนนะครับเราสามารถ ค้นหาจากตรงนั้นได้เลยนะครับ แล้วส่วนส่วนที่ การใช้นะครับ มาดูเมนูที่ปิดปิดเปิดผังเมืองเห็นไหมครับ ถ้าเราอยากดูรูปรูปแปลงของแผนที่นะครับอของโฉนดนะครับรูปแปลงของโฉนดให้เรากดเปิดนะครับ ปึ๊บ ตรงผังเมืองปิดเปิดผังเมืองแล้วให้กดปุ่มเปิดนะครับ เสร็จแล้ว มาดูข้างล่างนะครับข้างล่างเนี่ยรูปแบบแผนที่นะจะมีแบบให้เลือกเป็นแบบแผนที่แผนที่แสดงเส้นทางกับแผนที่ดาวเทียมนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดู แผนที่ เรากดเข้าดูในแผนที่ แบบเส้นทางนี้ก่อนนะครับ ปุ๊บ เดี๋ยวผมปัดไปปุ๊บ ครับ เราใช้วิธีนะครับกดค้างนะครับ อ่าเดี๋ยวผมมายืนอยู่ในตำแหน่ง ในตำแหน่งเรามายืนอยู่ในตำแหน่งที่ดิน นะครับที่เราต้องการสำรวจนะครับ หรือว่ากดกดในตำแหน่งที่เราต้องการสำรวจได้เลยนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับเรากดคำว่าตกลงกดค้างในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับแล้วก็กดตกลง ในกดค้างประมาณสองวินาทีนะครับมันก็จะขึ้นอ่าข้อมูลอย่างนี้นะครับแล้วก็กดที่ตกลงปุ๊บ ในแอปนะก็จะแสดง ก็จะแสดงเลขที่โฉนด นะครับว่าแปลงที่ผม ต้องการทราบอะครับ เลขที่โฉนดเห็นไหมครับแปดเจ็ดศูนย์สี่ เขาจะบอกมาเลยหมายเลขเลขที่ดินหนึ่งห้าหกเห็นไหมครับ ตำบล อำเภอจังหวัด นะครับเนื้อที่ เห็นไหมเจ็ดสิบจุดสี่ตารางวา คือแปลงนี้ครับถูกแบ่งแปลงไปเรียบร้อยแล้วครับแปลงที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับพื้นที่ เจ็ดสิบจุดสี่ ตารางวา เนี่ยเขาก็จะบอกเห็นไหมครับ อ่าจริงๆเขาจะบอกราคาประเมินของกรมธนารักษ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ปุ๊บ อ่าโชว์ละทีนี้เนี่ยก็แตะ นะครับ แปลงแปลงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้ แบ่งเป็นแปดแปลงอ่าเดี๋ยวผมขยายให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขยายให้ดู อ่าเห็นเห็นประมาณนี้แหละครับ เห็นจุดสีฟ้าไหมครับ แล้วก็แปลงนี้ครับจะถูกแบ่งเป็น แปดแปลงก็คือ นี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ไม่ไม่ทราบว่าเห็นไหมครับพอดี ผมไม่มีตัว cursor ครับที่ที่เลื่อน ที่เลื่อนนะครับ ก็ นะครับเวลาเรากดเราก็ ปุ๊บ อ่านี่ครับมันก็มันก็จะขึ้น บอกเราอันนี้คือเป็นวิธีง่ายๆนะครับ ใช้ใช้งานไม่ไม่ยุ่งยากครับ เดี๋ยวผมจะกดดูในเปลี่ยนเป็น ครับเวลาเรากดคลิกนะครับ อ่าเดี๋ยวยกเลิกก่อนกดคลิกนะครับ ตรงนี้ด้านล่างสุดครับจะมีสามอ่า มีสัญลักษณ์สามสามอ่าเครื่องหมายสามอย่างเห็นไหมครับสีน้ำเงินนี่คือบอกแปลงแล้วนะฮะแปลงที่เราอยู่เนี่ยเนื้อที่เท่าไหร่แสดงข้อมูลเกี่ยวกับแปลงที่ดินที่เราต้องอ่าต้องการทราบครับและปุ่มตรงกลางนะครับตรงกลางก็จะเป็น ทางไปสำนักงานที่ดินที่รับผิดชอบในเขตนี้ เห็นไหมครับแล้วเราสามารถบันทึกแปลง ที่เราต้องการไว้ในแอปนี้ได้ด้วยนะครับในปุ่มขวามือ เดี๋ยวผมให้ดู อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ทีนี้ไปที่สามเหลี่ยมซ้ายมือ เอ่อไปที่สามขีดซ้ายซ้ายมือบนสุดนะครับ สามขีดซ้ายมือบนสุดปุ๊บ อ่ามาที่แผนที่เหมือนเดิมนะครับแผนที่ทีนี้มาดูที่ แผนที่ดาวเทียม ปุ๊บผมกดไปที่แผนที่ดาวเทียมปุ๊บ ตรงนี้เขาก็จะเป็นแผนที่ดาวเทียมบอกบอกอ่าเราจะเห็นภาพ อ่ารูปแปลงเหมือนเดิมแต่ว่าทีนี้ก็จะเป็นแผนที่แบบดาวเทียมครับทำให้เราเห็น เห็นว่าตอนเนี้ยอันนี้มันเป็นภาพเก่ามันจะเป็นสวนยางเห็นไหมครับเป็นป่ายังเป็นป่าอยู่ แต่ว่าเราสามารถ เลือกดูได้เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นทั้งหมดเลยครับว่าแปลงเนี้ย ข้างเคียงเป็นยังไง อ่าผังเป็นยังไงเราสามารถมองเห็นหมด อ่าแต่แปลงอย่างอย่างแปลงนี้ก็เหมือนกันนี่เห็นไหมอยู่อยู่ใกล้ๆกับ สามแยกอยู่ใกล้ๆตลาดนะครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้ก็ถือว่า ไม่ไกลนะฮะคืออยู่ใกล้ สถานที่ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันครับตรงนี้ โอเคนะครับตรงนี้เป็น คลิปสั้นๆครับเบื้องต้นนะครับในการ ใช้แอปค้นหารูปแปลงที่ดินนะครับก็คือแอป Land Map นะครับซึ่งข้อมูลตรงนี้สามารถ ศึกษาได้จาก YouTube นะครับค้นหาจาก YouTube วิธีการใช้จาก YouTube ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ